สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ นักนิยมนะครับสะสมพระเครื่องทุกทุกท่านครับ โอ้วันนี้ก็มีโอกาสดีครับ นำพระหายากมาให้ชมกันนะครับ ตรงนี้เป็นปิดตาพิมพ์ฐานสูงนะครับ หลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หลวงปู่เอี่ยม นะครับสวยมากมากครับอาจารย์นะครับดูด้านด้านด้านหลัง นี่ครับด้านหลังจะเห็นและด้านล่างบริเวณฐานเราจะเห็นพวกชันโลงจะค่อนข้างชัดเจน นะครับเนื่องจากไม่ค่อยได้ถูกสัมผัสนะครับ เนื้อมีสภาพค่อนถือว่าค่อนข้างดีครับแต่ก็ไม่มีความเป็นมันวาว นะครับถ้าเช็คก็ เอ่อกล้องใหญ่น่าจะสวยงามมากครับตรงนี้นะครับมีด้านหลังด้านด้านหลัง เห็นเป็นฐานสามฐานเหมือนกันนะครับด้านข้างมีรอยตะเข็บ นะครับ สวยมากครับตรงนี้ นะครับมีตะเข็บล้อมเลยนะครับ